สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อาคุณซี
สวัสดีครับ
อา
นั่นเอง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเอาล่ะก่อนที่จะเริ่มพูดคุยกันเราโชว์ของกันก่อนดีกว่าครับคุณซีครับ
ได้ครับ
จัดมาเลยจัดมาเลย
อืม
Hit me up
もちろん、魂が存在していれば、その場は混沌が必ずついてくるだろう。誰かが立ち上がらねばならない。誰かが行動に移さなければならない。
ว้าว
ขายเมื่อไหร่ครับจะเล่นเลยครับ
นี่เดี๋ยวดิมันมี
ขอบคุณครับ
อือ
อีกต่อนหนึ่งไม่ใช่เหรอเข้าใจว่ามันมีอีกนี่
เฮ้ยมีอีกเหรอ
เฮ้ยนี่ นี่อะอืม
ここはすべての魂が集まる場所、鬼の住処だ。もちろん、魂が存在していれば、その場は混沌が必ずついてくるだろう。誰かが立ち上がらねばならない。誰かが行動に移さなければならない。そのため、ゲヘナ社が生まれた。世界に規律がもたらされ、やがて最悪は止んだ。魂も鬼も調和して存在できるようになった。すべてはその社会とそこで働く人々のおかげで実現した。その先頭には血の君主ルシファーが立っていた。彼こそがこの荒廃した地を自らの手で統一したものだ。
อืม
私の父親だ。必死で頑張っていたが、今はただのルシファーだ。
อืม
机に座って書類を処理しているだけ。なんか情けないよね。でも、それは私には何の関係もない。どうだっていい。もうとっくに自分の時間とエネルギーを使い果たしてしまったのだ。ゲームやろう。
อืม
จบแล้วตัวอ
อา
โอ
ย่าง
้
ครับผม
อันนี้ เดี๋ยวตัว footage จะเปิดวนไปเรื่อยๆครับให้คุณซีขายของแต่ก่อนที่จะขายของแนะนำตัวกันก่อนดีกว่าเป็นใครมาจากไหนทำอะไรกันอยู่ครับ
อืม
ครับชื่อภูดิตเฮงสวัสดิ์นะครับ ชื่อเล่นชื่อซีอะก็ Xilosopher นี่คือชื่อนามปากกาผมเองนะครับ เป็นไม่ได้เป็นทีมอะทำคนเดียว
อืม
อา
โอ้
โอ้
ทำคนเดียวเกมนี้มี Steam Page แล้วนะครับใน
มี
Developer ใช้ชื่อว่า Xilosopher ก็คือทำคนเดียวเป็นเกม Solo Dev ครับ
ใช่
ก็อธิบาย ก่อนที่จะไปอธิบายเกมตอนนี้คุณซีกำลังศึกษาหรือว่าทำงานแล้วหรือว่ายังไงครับ
อืม
จริงๆต้องอยู่ปีสี่ครับ แต่ว่าผมซิ่วมา3ที่แล้วก็เลยขึ้นปีหนึ่งใหม่อีกรอบนึงครับ
อ๋อโอเคตอนนี้เป็นนักเรียนปี1แต่ว่าซิ่วมา3ที่ระหว่างที่ซิ่วไปนั่นก็คือ
โอ้
เรียนไป ระยะหนึ่งแล้วระดับหนึ่งแล้วแหละใช่ไหมครับ
ใช่ครับที่แล้วประมาณ
อา
ปี
ที่ละปีที่ละปีที่ละปีโอเค
ครับ
แล้วก็เท่ากับว่าประสบการณ์ก็สั่งสมกันเหมือนเด็กปี4อะไรทำนองเนี้ยได้ไหม
อืม อืม
ยังไม่แน่ใจเหมือนกันเขามันเชื่อม
<laughs>
<laughs>
อาๆๆอาจจะยังอาจจะยังไม่เป็นไรโอเคกำลังเรียนอยู่นั่นแหละทีนี้ว่า
อาโอเค อืม
งานตัวเนี้ยมันเกิดขึ้นชื่อว่า Abyssal Blood ใช่ไหมครับ
ครับ
เล่าถึงที่มาที่ไปของมันแรงบันดาลใจของมันหน่อยครับว่ามันเกิดจากอะไรครับ
แรงบันดาลใจเนี่ยเกมเนี้ยจริงๆแล้วมันมาจากคอนเซปต์เดียวเลยคือผมอยากทำเกมให้เสร็จครับ
อา
โอ้เฮ้ยนี่มันความใฝ่ฝัน
<chuckles>
ของทีมพัฒนาเกมทั่วไทย
ความใฝ่ฝันของ developer ทุกคน <laughs>
<chuckles>
ใช่
คือผมอะทำเกมมาตั้งแต่ม.4
อา
แล้วทำมา6ปีแล้วไม่เสร็จสักเกมหนึ่ง
อืม
อ๋อเหรอครับ
เกมใหญ่ เกมแรกมันเกม RPG เนื้อเรื่องใหญ่เพิ่งทำเป็น map ได้ map เดียวโค้ดสปาเกตตีทำต่อไม่ได้ เพราะว่าเก่งขึ้น
ขอคำอธิบายหน่อยครับคุณเนียครับโค้ดสปาเกตตีแปลว่าอะไรครับ
โค้ดสปาเกตตีคือ structure ของโคดไม่ได้เขียนมาอย่างมีระบบเพราะฉะนั้นเวลาถ้าจะไปเพิ่มอะไรทีหลังหรือไปแก้อะไร มันทำไม่ได้ครับ
อา
ใช่
อืม
ต้อง
อืม
เกม2 เกม3เหมือนเดิมเลยครับสเกลใหญ่เหมือนเดิม
อา โอเค
จนมาเกมนี้
แต่นั่นคือเกมที่ทำสมัยเป็นนักเรียนนี่นักเรียนแบบมปลายนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เออแต่ทีนี้พออันนี้คือ project ที่มาเริ่มเมื่อสั่งสมประสบการณ์ในรั้วมหาวิทยาลัยมาถึง4ปีแล้ว
อืม
เกมนี้ทำมาประมาณ2ปีครับ
อ๋อ2ปีแล้วเหมือนกันโอเค
อืม
อืมๆๆๆแรงบันดาลใจก็คือแค่โอเคด้วยความที่ลองทำเกมสมัยเป็นนักเรียนมาก่อนแล้วมันไม่จบสักเกม
ใช่
ด้วยสาเหตุว่า Over scale
Over scale ด้วยแล้วก็เราเก่งขึ้นเรื่อยๆด้วยโค้ดเก่ามันก็เลยใช้งานไม่ได้
อืม
โอเค ซึ่งมันก็เลยมาถึง project นี้ที่เรารู้สึกว่าเราต้องปิดต้องจบให้ได้แล้ว
ใช่ครับ
ผมว่านี่เป็นบทเรียนที่ดีมากเลยนะครับเพราะว่ามันเกิดขึ้นโดยที่
อืม
คุณอาจจะไม่มีความเสียหายเป็นตัวเงิน อะไรแบบใหญ่โตขนาดนั้นน่ะคือทำไปตั้งแต่ตอนเรียนมันจะเสียอะไรมันไม่ได้เสียอะไรใช่เปล่าล่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นถือว่าเป็นความผิดพลาดที่ดีนะครับคือรู้
ใช่
อืม
แล้วว่า เกมที่มันจะเอาจบได้เนี่ย มันต้องแบบสเกลประมาณไหนแล้วทำคนเดียวจบได้ด้วยสเกลประมาณไหนแล้วนี่ยังเรียนอยู่ด้วยซ้ำอะคุณอาจจะมีเกมปล่อยออกมาก่อนที่คุณจะเรียนจบด้วยซ้ำน่ะเออ
อืมใช่ๆ
อืม
ประมาณนั้นอาๆอางั้นเล่าเรื่องเนื้อหาเนื้อ
เนี่ยเกมนี้เลย
moment to moment gameplay ของเกมหน่อยครับ
ก็หลักๆเกมนี้ประกอบมาด้วย inspire มาจาก2เกมอะเกมแรกคือ20 Minutes Till Dawn ไม่แน่ใจว่า
อะฮะ ครับ
มันคือเกมที่ inspire มาจาก Vampire Survivor อีกทีครับ ส่วนเรื่อง เนื้อเรื่องหรือ art style อะไรนี้เพลงจะ inspire มาจากเกม Neon White ครับที่เป็นเกมวิ่งๆเกม
อาเออๆเปิดไพ่อะไรนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมอือๆ
ก็ คอนเซปต์ของเกมนี้ผมถ้าทาง dev นะผมตั้งขึ้นมาว่าเกมอะไรก็ได้ที่ เสร็จไวมากแต่ทำต่อได้เรื่อยๆ
อืม
อืม
เช่นผมทำ
น่าสนใจ
structure เสร็จแล้วเนี่ยผมทำ gameplay แบบทำมอนทำอาวุธเสร็จแล้วผมสามารถเพิ่มอาวุธอีกอันอีกอันอีกอันได้สามารถเพิ่ม item เพิ่มได้สร้าง map เพิ่มได้เรื่อยๆเรื่อยๆแต่ตัวเกมมันเสร็จตั้งแต่แรกแล้วอะไรอย่างนี้
อื
โอ้
ม
อาๆๆ
ส่วนทาง gameplay นะครับ ถามว่าเกมนี้ผมได้ inspire จาก20 Minutes Till Dawn ได้มาจากตรงไหนได้มาจากตรงที่ ผมรู้สึกว่าเขาเป็นเกมที่ทำน้อยแต่ว่าได้มาก
อืม
นั่นก็คือแบบคอนเทนต์เขาอ่ะนั่นพูดตรงๆคือไม่ได้เยอะเลยแต่ว่าเขาวางคอนเทนต์มาดี จนทำให้คนเล่นสามารถเล่นได้หลายร้อยชั่วโมงโดยที่ตัวเกม asset น้อยมาก
อืม
อืม
เช่นของ20 Minutes Till Dawn นะครับเขาก็จะมีอัปเกรดหลายอัปเกรดมากจนแต่ละบิวทุกครั้งที่เล่นกันเนี่ยไม่เหมือนกันเลยสักครั้งหนึ่ง เราสามารถ ได้ประสบการณ์ใหม่ทุกครั้งที่เล่น เกมผม
โอเค
อืม
ก็ประยุกต์มาคล้ายๆกัน แต่แทนที่จะเป็น item ในเกม ผมจะใช้เป็นระบบอาวุธสองมือแทน ก็คือเราสามารถ customize อาวุธได้ตามใจเลย ก็คือมือซ้ายจะถืออะไรก็ได้ มือขวาถืออะไรก็ได้ เต็มที่อยากทำอะไรทำเลย
อืม
อืม
โดยที่ผมจะไม่ใส่
ผม
limit อะไรเลย
อืม
คิดบิวมาบ้าบอคอแตกแค่ไหนเล่นได้หมดเลย
อา
<chuckles> อืม
โอเค คือเท่าที่ผมดู ตัวอย่างจากภาพที่เห็นเนี่ย มันเหมือนเป็น Vampire Survivors แต่ว่า 2 มิติ 2D คือเดินซ้ายเดินขวาเนาะ แล้วก็มีจุดเด่นที่จะไม่เหมือนเขา
ใช่
ก็คือถืออาวุธ 2 ข้าง มันจะทำให้เกิด
ใช่
combination ที่เยอะมาก แล้วคุณก็ไม่สนใจว่ามันอาจจะเป็น Meta หรือมันจะ broken ขนาดไหนก็เอาเลยจ้ะ อย่างงี้ <chuckles>
มี
อืม
เออ
ตัวอย่าง เพิ่ง ไปงาน game jam มา ประมาณ2วันก่อน ก็มีคนลองเล่นดู เขาก็ทำบิวแบบเอาลูกซองมา เกมเนี้ยตอนยิงลงพื้นตอนอยู่บนอากาศตัวอะไรเด้งขึ้นเหมือน rocket jump มา
ครับ
เขาก็อัพแต่
อืม
reload speed อัพแต่ max ammo จนเขาแบบลอยขึ้นฟ้าหายไปเลย แล้วเขาก็เอาชีวิตรอด 20 นาทีโดยที่เขาไม่ได้ลงมาเลย เขาก็ทำได้
<laughs>
ผมก็ไม่ห้ามเขา
อา
ภูมิใจที่เกมผมทำได้
โอ้ ภูมิใจ <laughs> มันก็ดูจะเป็นคอนเทนต์ได้ดี เพราะว่าแบบ ถ้าคนที่ใส่ imagination ลงไปว่าแบบฉันจะพยายามพังเกมนี้ยังไงวะ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็อนุญาตให้ อ้าว เชิญเลยครับ พังเลยเต็มที่ อะไรอย่างงี้ เออ <chuckles> ก็อาจจะเป็นจุดแข็งอย่างหนึ่งก็ได้
ใช่
เพราะว่า ผมดูทรงแล้วเนี่ย คุณซีอยากจะทำเกมนี้แบบระยะยาว เพราะว่าคุณจะเติมได้เรื่อย ๆ อย่างที่ว่า ถูกไหมครับ
ใช่
อืม
อา คุณก็จะเติมของพัง ๆ ก็ช่างมันไม่เป็นไร กูก็จะเติม ๆ ๆ ๆ เข้าไปอย่างงี้ อา ตอนนี้ตัวเกมนี่ develop ไปที่ว่าทำมา 2 ปีนี่ถือว่าพอใจแค่ไหนครับที่จะปล่อย อยู่ในจุด
อืม
จริง
ที่รู้สึกโอเคหรือยัง
ๆตัวเกมถือว่าเสร็จแล้วครับเหลือแค่คอนเทนต์เพิ่มเติม
อืม
อา คอนเทนต์เพิ่มเติมที่ว่าคือ
ตอนนี้ map เสร็จแล้วครับ
อา อยากได้อาวุธมากกว่านี้
เหลือแค่เอา
อะไรงี้
ใช่พวกอาวุธกับ item เนี้ยอาจจะพอก่อนแล้วก็ระหว่างตอนปล่อยเกมนะครับก็จะ add item add อาวุธเข้ามาเพิ่ม
อืม โอเค เฮ้ย แต่มีอย่างหนึ่งที่สะกิดใจผมมาก โอเค art สวยแหละ แต่เสียงพากย์เว้ย เสียงพากย์ญี่ปุ่นเว้ย
อืม
มันมายังไงอะ
อืม
คือผมอ่ะเป็นแฟน From Software ใช่ไหมเรา
อะฮะ
อืม
ดู intro Dark Souls มาเฮ้ยมันเท่อะ แล้วพอผมไปหาเสียงพากย์คนฝรั่งมา มันไม่เข้ากับภาพ
อ
<chuckles>
อื
า
มๆ
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
อืมอืม
แล้วก็ไปเลย search Fiverr Japan Voice Actor
โอ้
อ๋อโอเค
เฮ้ย นี่มันเป็นคนที่ utilize ทุกอย่างได้คุ้มค่ามากเลยนะ
<chuckles>
เออ นั่นสินะ เราก็ลืมสิ่งนี้ไปเลยว่ามันเคยมีชีวิตอยู่
อืมๆๆ
อืม
อา แล้วก็เลยไป
เป็น
ให้จ้างเขา voice อย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ถูกใจ
ถูกใจมากครับคนนี้
อา อันนี้ถ้าถามตรง ๆ เลยว่า ค่าใช้จ่ายมันสูงไหมครับ?
อืม
ถ้าพากย์ 3,000 ครับ เพราะว่าใช้เชิงพาณิชย์จะแพงหน่อย
อืม
อ๋อ แต่ว่าเนื้อหาที่ให้พากย์อะไม่ได้มีเยอะอะไร เพราะว่าเข้า Gameplay ก็ไม่ได้พูดแล้ว
ใช่ครับ มีแค่บทเริ่ม เพราะถ้าทั้งเกมจะไม่มีตังค์แล้ว
อ๋อ
<chuckles>
เออ
<laughs>
<laughs>
<chuckles> นี่ไง เดี๋ยวเปิดขายล็อตแรกปุ๊บ
แหม
มีตังค์เข้า DLC ต้องมาแล้ว
อ
ภาคต่อ
Full Voice
า
เออ คอนเทนต์เพิ่ม
แล้ว
ผมว่าสักพักได้ทำแอนิเมชัน <chuckles>
นี่
ที่ว่าเกมเสร็จแล้ว แต่ว่ายังรออาจจะทำคอนเทนต์เพิ่มเติมนิดหน่อยเนี่ย ไอ้นิดหน่อยของเราเนี่ย เรามีกำหนดว่า เฮ้ย เราจะพอเมื่อไหร่นะ เพราะว่านี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย ตั้งแต่คุยกับ Dev มาทุกคนคือ
อืม
มึงจะพอตอนไหน <chuckles> พอได้แล้ว อะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้จริงๆอะพอแล้วครับ
อา
ก็คือมี2
อา
map ใหญ่แล้วก็
อืม
Quick Play อันหนึ่ง Quick Play คือ 10 นาที 2 map ใหญ่คือ 20 นาที มีบอส2ตัว
เออ
ครับ
อืม
แปลว่าก็จะปล่อยแล้วสิถ้างั้น
ใช่ครับ
ไอ้หยา
ใกล้แล้ว
วันนี้เลยหรือเปล่า Shadow Drop แบบ
เออ เยอะ
สำหรับใครที่ดูรายการ
วางแผน
TheLevelUpshow นะครับ เข้าไปดูที่หน้า Steam ตอนนี้ได้เลย ปล่อยแล้ว อะไรอย่างงี้ กะว่าจะขายสักกี่ตังค์ครับเนี่ย
วางแผนไว้ตุลาคมครับ ขายประมาณเท่าเกมที่
อ๋อตุลาคม
inspire มาประมาณ 119 บาทครับ
อา
อืม
อืม
อืม ๆ ๆ ๆ โอเค โอเคเลย ก็ถือว่าเห็นแล้วล่ะว่ามันดูมีความแบบ นัว ๆ มั่วซั่วตั้วเหลงอยู่ น่าจะเล่นแล้วแบบว่าเพลิน ๆ สนุกไปได้เนี่ย มันมีไอ้เนี่ย เหมือนเป็น Roguelite ใช่ไหมครับ แล้วก็มีคุย
ใช่
อัปสกิล อะไรอย่างงี้ ขึ้นไปด้วย ก็ตามนี้แหละ ดูแล้วก็ถือว่าเป็นรสชาติแปลกใหม่อีกอย่างหนึ่งของเกมแนวนี้นะครับ ก็มี เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยเห็นนะ
อืม
ไม่ค่อยเห็นเกมที่มันเป็น 2 มิตินะ ก็เห็นส่วนใหญ่ก็เป็น Top down กัน
ใช่
อา
อืมแต่ Vampire Survivor
อืม
อา ก็ลองดูลองดู
นี่คุณ เออน้องเขาอาจจะเป็น
ไม่ใครจะไปรู้มัน
Trendsetter คนใหม่ก็ได้นะ
เออใช่ไหมล่ะ
เออ
ๆอะ
เออ
ทีนี้ถ้าก่อนจะจากกันไปฝากขายของ ฝากผลงานหน่อยครับ ถ้าอยากจะติดตามความเคลื่อนไหวของ Abyssal Blood ต้อง หรือว่าตัวคุณซีเองเนี่ย ไปตามทางไหนได้บ้าง?
Twitter ได้เลยครับ แล้วก็กด wishlist ใน Steam ครับ
อืม
อย่าลืมนะครับ สิ่งที่อาจารย์ปิงเคยสอนเราไว้ Wishlist คือ
Wishlist
สำคัญที่สุดแล้ว
สายโลหิตของเกม Indie นะครับ อย่าลืมไปกด
ใช่
ครับผม
Wishlist กันด้วยนะครับ มันจะได้ Algorithm มันจะได้ดัน
อืม
ๆ กันขึ้นมา โอเค เดี๋ยวถ้าเกมออกเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะเอามาเล่นโชว์ให้คนดูกันนะครับ
เฮ้ย
อ้อ
ครับ
เออ
โอเค ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณคุณซีด้วยที่มา
ขอบคุณคุณซีมากเลยครับ
พูดคุยกันในช่วงของ Pop Up อยากจะบอกอะไรอีกไหม พูดหมดหรือยังที่ตั้งใจมาพูด
ทิ้งท้ายไหม?
DDCT สอนดีครับผมเคยเรียนก่อนสู้ครับ
มีขาย
<laughs>
เย็ดเข้
ของให้ด้วยว่ะ
<chuckles>
นี่มันไม่ธรรมดาแล้ว
<laughs>
เนี่ย
เออ
หนัก
กะ
จบไป
ขอบคุณครับ
ซิ่ว ซิ่วอีกรอบหนึ่งกลับมา อยู่
ไม่มีตังค์
<chuckles>
ผมจบ
<laughs>
สงสารครอบครัวผมหน่อย
<laughs>
เออ
ผมชอบความเรียลนี่จังเลย
<laughs> โอเค ๆ ได้ ๆ ครับขอบคุณคุณซีมาก
ลงทุนไปคุ้มแน่นอน เรียนหนักแต่จบมาเก่งแน่นอนนะ
ครับ
DDCT
นี่ นี
confirm
นี่
อือฮึ
่
เรียนหนักแต่จบมาเก่งแน่นอน ขอบคุณแขกรับเชิญของเราที่ช่วยขายของให้นะครับ
ขอบคุณมากเลยคร
ครับผม
ไว้เจอกัน แล้วก็อย่าลืมไปติดตามเกมของเขาด้วยนะ
ับ
เอาล่ะ
ครับผม